ไหวก็ไหว
มาเอ้ยมาจอดหน้าร้านเบียร์มาจอดหน้าร้านเบียร์ดิ
มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะ
เออมาจอดหน้าร้านเบียร์
โหลมาดันมาเฉยเลยมาดันออกมา
มันแล้ว
มาจอดหน้าร้านเบียร์ไม่เป็นไรจอดหน้าร้านเบียร์
ไหวไหวไหวมาด่วนเลย
มึงรีบเคลื่อน
พี่มาลีดูหมันข้างหลังหน่อยครับหมันหู
มันก็ต้องชนเดี๋ยว
ผมไป
เข้าไปในอุโมงค์แล้วนะมันเข้าไปตรงกลางนะมันรอ มันรอปาก
ใจเย็นๆกันแล้วรอฟังคนสั่งอ่ะ
เย็น
ขอลงซ่อมรถแป๊บเดียว
บูบูเสร็จแล้วบู
นี่นะพี่เดี๋ยวผมรอเข้าข้างหลังนะพี่หมึก
มา
โหลพี่เยี่ยแป๊บนึงนะพี่เยี่ย
มาต้องสั่งนะถ้าในอุโมงค์ผมไม่รู้ point เลยนะ
เพื่อนปวดเยี่ยว
ในอุโมงค์ต้องชนออกไปต้องออกไปเล่นต้องเอา
ต้องชนทะลุเข้าไปต้องทะลุเข้าไปได้
ต้องชนออกไปต้องชนออกไป
บูไอซีไปเอาร้านแม่หน่อย
ชนออกไป
น้ำซุปมาด้วยนะ
แล้วเล่นปากสะพานอ่ะพี่ปากสะพานใช่ไหมพี่หมึก
มาเอ็มดีทำได้เอ็มดีทำได้
มา
มา
ทะลุไปนะเว้ยเพื่อนทำมัน
ทะลุนะ
ทะลุให้ได้นะเว้ยฟังกูทะลุให้ได้นะ
ทะลุ
ทะลุให้ได้
ไปเลยเอารถแข่งกัน
เข้าไปเลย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 
มาฝ่าไปไอ้เหี้ยมา
ไอ้หนุ่มพลังมาไอ้หนุ่มพลังมา ไอ้หนุ่มพลังมา ไอ้หนุ่มพลังมาเจอไอ้หนุ่มพลังมา
ไปได้อย่าลืม
ทะลุทะลุมีใครหลุดไหมพูดนะพูดนะอย่าเงียบนะอย่าเงียบอย่าเงียบ
รถกูจะพัง
รถกูจะพังจะพัง
เฮ้ยต้องเข้าเล่นนะกลับมาได้ปะ
ลงไปติดพอยคนนึงติดพอยคนนึง
เพื่อนล่วงเข้ามาเล่นเข้ามาเล่นเข้ามาเล่นต้องเข้ามาเล่นต้องเข้ามาเล่น ต้องเข้ามาเล่นต้องเข้ามา
เขียวมาไม่ใช่เขียวมาไม่ใช่เขียว
เขียว
มาไม่ใช่เขียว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 ไหวไหว
ลงมันล้มเยอะมันล้มเยอะ
ลงไปดิ
มาต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
บ้านเรานะมาลงฝั่งเรามาลงฝั่งบ้านเรา
เอาเอง
มาลงฝั่งบ้านเรานะมาลงหลังเยอะนะมาลงหลังเยอะนะ
เฮ้ยลงกันหน่อยลงกันหน่อยใจเย็นเรา
อา34อยู่ฝั่งปั๊ม
เอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยทีมเพชรเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
เฮ้ยดันมาหน่อยเพื่อนโดน
ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวไปเล่นไอ้สัสไอ้เหี้ยมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างเอาเลยเดี๋ยวไปดิ
โอ้ยรถมันพังแม็กเลนมันพังแม็กเลนมันพังแม็กเลนมันพัง
เฮ้ยแม็กเล่นพังแม็กเล่นพัง
พังแม็กเลนพังแม็กเลนพัง
เอาไปทิ้งไม่เอา
แม็กเล่นพัง
คุยเหรอมึงไอ้สัตว์ลุงเพื่อนอะไรกูลุงอะไรเพื่อนลุงเพื่อนอะไรสัตว์กระจอกไอ้
โง่โง่
อุ้มศพไปทิ้งดิอุ้มศพไปทิ้งดิอุ้มศพไปทิ้งดิ
กระจอกไอ้สัตว์ลุง
อุ้มศพไปทิ้งก่อนอุ้มศพไปทิ้งก่อน
ชุบเพื่อนกลางไฟเดียวนี้ไหวไหวไหวชุบเพื่อน
สวยโง่ เอาดิ ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้า
ควายเหี้ยนี่ชอบตะโกนหน่อย
ตัวไหนวะเรียนตัวแหลมมาตัวไหนวะไอ้เหี้ย
ต้องมานะคนน้ำเหี้ยมึงเนี่ยมึงเล่นทุเรศเอาไว้สัตว์โอ้ยควายทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยนะไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยมันเอาเพื่อนไป
ต้องมาดิ
มันออกไปมาศพออกไปเอาศพมันออกไปตามหลังกูนี่สองคนไอ้ควาย
ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า
ไปทำไมทำไม
ดันไปข้างหน้าสวยเอาศพไปเอาศพไป
ได้เวลาโยมต้องไป
เพื่อนจัดเพื่อนจัดเพื่อนจัด
<laughs>
เอาเพื่อนด้วยชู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 เพื่อนดิ
เบิร์ไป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 เบิร์
เอาเดียวเดียวเดียวดิเข้าไปดิดันไปข้างหน้าตัวปืนมึงไปยิงกันข้างหน้าตัวปืนไปยิงข้างหน้า
มึงชูพี่อะไรมึงชูพี่อะไรพวกควายอะไรควายอะไรเสียงมึงไปไหนกาเสียงมึงไปไหน
เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไรสัตว์เป็นอะไรเป็นอะไรพวกเรียนตัวแหลมเหรอ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนก่อน
อย่าเล่นเยอะไอ้เปียกมันอยู่ที่เอาไอ้เปียกที่
เล่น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 ขึ้นมา
เพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้เปียกล้มไอ้เปียก
เฮ้ยบอกข้างหลังดันมาบอกข้างหลังดันมาบอกข้างหลังดันมาหน่อยบอกข้างหลังดันมา
เฮ้ย
ไม่มันเอาศพเพื่อนไปมึงเห็นไหมล่ะ
เพื่อนเรา
ไปเอาเพื่อนมาชุบไปเอาเพื่อนมาชุบ ดันข้างหลังมาข้างหลังหน่อยเฮ้ยบอกมาข้างหลังหน่อย มาข้างหลังหน่อยเฮ้ยมึงเห็นหมายป่ะหมายเป็นอยู่กับมีดอ่ะมึงเอาศพมันออกไปดิอุ้มศพมันไปไกลๆปล่อยศพมันไปไกล
ล้มล้มล้ม
เอาดิเอาดิ
ล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้ว
เล่นดิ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 
เฮ้ยมันโดนยิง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 เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยมันตื่นมันตื่น
เฮ้ยมาไม่ได้กับเพื่อนดิ ไอ้สัตว์ขยะ มีบ้านมีหลังบ้านมีอีกป่ะ
เฮ้ยหลังบ้านบอกเพื่อนมาหน่อย
เฮ้ยหลังบ้านหน่อย
เฮ้ยยัดดียัดดีจะตายแล้วยัดดียัดไปเพื่อนยัดไปยัดไปเล่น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 
ควายกระจอกเหี้ยไม้กูเนี่ย
มีออกกว่าควยกระจอก
โอ้ห่วยเฮียกูเล่นไม่ออกเลยเฮียมันไม่เคลียร์หลังไฟเว้ย
ผมต้องไปแต่ก่อนสุดท้ายจาก
ไม่ได้มึงปิดให้ได้ต้นไฟโดน
ต้องนั่งร้องไห้
ไอ้กูตาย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 
โอ้อะไรวะ กลับมาหลังไฟดิเอ็มดี
แหลมมาตัวไหนวะ
ที่ต้องอยู่ให้ได้
ไม่มึงบอกเพื่อนมาหลังไฟมึงบอกเพื่อนมาหลังไฟ
กลับมาหลังไฟเลย
บอกเพื่อนมาหลังไฟ
แล้วไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาแล้วครับไม่ต้องมาแล้ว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 
ได้เลย
เฮ้ยชูเพื่อนดีชูเพื่อนดีชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
เฮ้ยนี่ดันมาหลังไฟหน่อยมึงเห็นป่ะเมื่อวันนี้มันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยโคตรไหวไม่ไหว
อะไรเหี้ย
ไหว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 ไปควาย
แกตัวเองแต่หาแกอยู่กันว่า
ไหวไปเหี้ย
แกกูแตกหาแกอยู่นะแก
เดี๋ยวพวกมึงไหวป่ะพวกมึงไหวไปไหว
ทุเล่ตายไปแน่ตายไปแน่
โง่ไอ้เหี้ย ไอ้กูเกิดแล้วกูเกิดแล้วไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
อย่าทำเพื่อนกูไอ้เด็กเหี้ย
ปิดดิปิดดิปิดดิ
ไอ้ตัวไหนเสียงดัง
อะไรอะไรไม้หมุนนี่อะไร
อะไรอะไรสวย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 ดันดันเข้าไปข้างหน้า
ไอ้เหี้ยตัวไหนวะเรียนตัวแหลมมาตัวไหนวะเรียนตัวแหลมมาไอ้สัตว์กูถามดิ
ไม่ต้องยิงนะบอกปืนไม่ต้องยิงแล้ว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  โง่ไอ้เหี้ยบอกปืนไม่ต้องยิงแล้ว
เรียนตัวแหลมมาไอ้เหี้ย
หลังบ้านเขาไปเสริมหลังบ้านเขาหน่อยไปเสริมหลังบ้านเขาหน่อย
ไอ้ดีแกกูแตกครับกูหน่อย
พี่อะไรพี่กูไม่มีอะไรเว้ยไม่มีอะไรไอ้เหี้ยรู้จักว่าไอ้สัตว์เรียนตัวแหลม
โง่ไอ้เหี้ย
หลังบ้านเขาไหม
ไอ้เหี้ยชายคุยตัวเลียอยู่ไหนไอ้ชายคุยตัวเลียแกงเขาไอ้ควายไอ้ควายคนในแกงเลียไอ้เหี้ยเขา
ข้างหลังข้างหลังไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยพอแล้วไปช่วยข้างหน้าหน่อย ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน่อยหมึก สวยสวย
ยิงให้หน่อยพี่ต๊อดยิงให้หน่อย
ได้ซอสเซจยิงดิ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ยิงดิ
พี่ต๊อดเปลี่ยนไม้เลยผมยิงให้เปลี่ยน
กูมีมาเช
ได้เลยได้เลยได้เลยเอาเลย
เอาดิยิงดิดิเอายิงดิยิงดิยิงดิ เฮ้ยพอตัวนี้กูเอง
ตายแล้วตอนนั้นตายแล้วพี่ต่อพี่ตอนล่างตายแล้ว
ได้ชุบไปหมดแล้วพวกมึงอ่ะชุบทำไมเฮีย
ยิงหน่อยหมึกหมึก
ห่วงพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงชิวชิว
บินร้อย
บินร้อยบินร้อยพวกเฮียไม่มีทาง เอาไปไหวเอาไปไหว
เอาเลยต่อสับเลยพี่
หนีหนีดิหนีดิ
ชิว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 
ทำไมชิวจังวะไอ้แขวแขวชิวจังแล้วแขวแขวแขวหวานเจี๊ยบว่าแขวแขวหวานเจี๊ยบว่าแขวตาย
เจี๊ยบหมดเยว
มึงอีกไหมฮะไอสัตว์มึงมีอีกไหม
ไม่ว่าจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมแม่งกระจอกชิบหาย
ไอ้เหี้ยเล่นบ่อยไอ้เหี้ยร้อยใบ
ไอ้เหี้ย แป๊บเดียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้แขวไฟแป๊บเดียว
กระจอกจัดไอ้เหี้ยอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยปลาคาร์ฟหรือองค์นารายณ์เนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำฟอร์มกดแก๊งเล็กไอ้เหี้ย
แขว
เอดีป้นได้ไหมพี่
พวกมึงอะต้องมาเจอคนอย่างกู
เอดีป้นได้ใช่ไหมพี่
ปล้นไปเลยปล้นไปเลยเอดีอันไหนปล้นได้มึงหยิบไปเลยอันไหนหยิบไม่ได้มันก็ไม่ได้น้อง
ได้พี่ชาย
ลาไปเลย อย่างมึงก็ต้องเจออย่างกูไอ้เหี้ยเสี่ยวเอ้ยข้างหน้ามึงเอาศพมันดิมึงเอาศพไอ้เหี้ยนี่ดิ
วางจุด
เฮ้ยดูศพดีๆ เฮ้ยพอหยุดบัฟหยุดบัฟ
หยุดบัฟไปแล้ว
หยุดบัฟมึงได้ยินกูพูดปะ
ไปหมดแล้วรีบออกรีบออก
ไปเร็วๆออกไปเร็ว
เหี้ยเหมือนขี้
เฮ้ยรีบออกรีบออกออกไปแล้วออกไปแล้วรถกูอยู่ไหนอะ
กินไม่ถึงห่อใช่ปะ
ไปรถกูอยู่ไหนรถกูอยู่ไหน
รีบออกรีบออก zero point หมดแล้ว
รถรีบออกรีบออกรถหาย
มึงก็ไปกับมึงก็ไปกับเพื่อนสิยกไปเอาศพมา ไอ้ก็กู รถใครหายไอ้โก้ปะ
ใจเย็นพวกมึงอย่าหลุดพอยอย่าหลุดประเด็นใจเย็น
ปลดไปปลดไป
จัดการปัญหาตัวเองเลยมันไม่มีอะไรเลยมันโง่
เล่นนอกเมืองนะ
พี่แซมพี่แซมฮอมันไล่นะเว้ยฮอมันไล่ฮอมันไล่ใครอยู่บนเขาอ่ะ
ออกเลยนะเว้ยเข่าไปเลยเล่นเข่าเล่นอะไรไปเลยนอกเมืองอ่ะ
เป็นหนึ่งซ่อมอยู่
ลีโอไปไหน
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยมึงจะชนเพื่อนทำไม
ไปด้วยพี่ไปเล่นพี่ไปเล่นไปกระดาษพี่ไปกระดาษไปกระดาษไปกระดาษ
ศพเหลือไหมศพเหลือไหม
หาดิหาดิ IX IX บอก IX ล่างหนึ่งก็พอแล้ว
ออกเลยใจออกเลย
ออกเลยออกเลย
มันออกเลย รอขอเพื่อน
โทษน้อง
แต่หอดอะไรอ่ะ
เออใจเย็นใจเย็นรอ
ไม่กูรถประมูลกูครบได้
ฮัลโหล
เข้าแล้วนะ
ใครได้ตัวพี่แจ็คปะ
เอ้ยไม่ต้องหรอกเอาตัวไหนก็เอาไปจอย
เข้าพื้นที่แล้วนะตำรวจเข้าพื้นที่แล้ว
คุกเยอะบ้างใครมีช่วยคุกเยอะบ้างอ่ะ
ไอแลนไอแลนไอแลน
มาอยู่ด้วยกันหน่อยอยู่ด้วยกันหน่อยไปเจอคุกใหญ่ไปเจออยู่กันคุกใหญ่หน่อย
ห่อเลย
ไอ้มึง
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ห่อนะกูลงห่อนะลงห่อนะ
ไปห่อเลย
เดี๋ยวกูไปเล่นเดี๋ยวกูช่วยเซ็ตคุกให้
ไปมึกเมะตามแผนนะน้อง สวยมากไฟเมื่อกี้สวยมาก
ไฟอยู่ผมจะไฟให้อยู่
ที่เราเพื่อนอุ้มศพมันมาเล่นทำไมกันเต็มไปหมดเลยนะใช่ใช่
อยากล่าแจ็คคุยว่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นแม็กน้อง
ไอ้เหี้ยปากอย่างซิ่งเล่นอย่างกากไอ้เหี้ย
อุ้มนะโฟกัสอุ้มนะทำดีสุดเลยแตกโฟกัสอุ้มโฟกัส
พวกกูนะ
โอ้แต่หนึ่งล้อว่ะไอ้เหี้ยจะตลอดเชย
ไม่ของกูยังไม่ได้ห่อนะของกูยังไม่ได้ห่อนะกูเฉยๆมันออกไม่ได้ตำรวจตามกู
ไม่มีใครไม่ได้ห่อบ้างมากูเจอกบแล้วมันเฮดตรงเขาไม้มีใครมาบ้าง
เฮ้ยตำรวจอยู่ตรงนั้นฟังกูตำรวจอยู่เขาไม้เยอะเยอะมากควรออก
รู้มือพี่ไปกินเหล้ากับพี่ตา
ไอ้ตั้มชอบศพหายนะ
ไปหาพี่หรือ
ไม่ต้องรีบห่อเลย
อุ้ยได้ครับ
ได้ตัวรีบห่อเลย
เฮ้ยห่อเลยห่อเลย
มาแล้วก็หายเลย
เยอะนะเมืองบนอ่ะระวังด้วยนะเมืองบนเยอะมาก
กูโดนฮอไล่สองลำนะกูโดนฮอไล่สองลำกูยิงให้
ไม้เยอะนะเขาไม้เยอะนะเขาไม้เยอะนะ
เขา
ดึงไปเล่ไกลเลย
เจ๊เจ๊ผมยาอยู่แสครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
ขอปืนคน
อุ้ยสวัสดีครับ1,500ขอบคุณนะครับ1,500ขอบคุณครับ
ขอปืนคนนึงลงมา
เลข
ไปได้อยู่
เลข
มีพี่มี
ห่อเลยชิวจัดเลยเฮียขอบคุณนะครับ1,500ขอบคุณครับกำลังใจดี
ไม่ทำเฮียเลยเมื่อกี้
แก๊งแม่งกระจอก